สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาท องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เรามาดูกันครับว่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับและมีความผิดแปลกแตกต่างอะไรไหมสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เป็นปีพศที่ผลิตเยอะพอสมควรครับ แต่ว่าที่สำคัญครับมันเป็นการเหรียญที่ผิดแผกแตกต่างไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาครับท่าน ผมจะพาท่านไปดูว่ามันเป็นจุดไหนครับที่ผิดแปลกแตกต่างครับท่านสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับท่าน เป็นเหรียญที่ พูดง่ายๆก็คือครับเป็นเหรียญที่ มีการสึกหรออย่างยับเยินเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ พูดง่ายๆคือถ้า ลักษณะแบบนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้ครับท่านแต่เท่าที่ผมดูนี่รู้สึกว่าจะสวยงามอยู่นะครับ แต่มันมีรอยแตกแยกอยู่นะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านดูไปเรื่อยๆจะได้รู้เองนะครับ นี่ครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9 ครับท่าน ลักษณะของเหรียญนะครับท่านเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับ มีรอยขีดข่วน เยอะอยู่พอสมควรครับท่านเหรียญแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะหาเจอได้นะครับได้ง่ายๆนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านดู ค่อยสังเกตดูนะครับท่านว่าจะเจอไหมแบบนี้ครับท่าน มาดูกรอบเฟืองเหรียญนี้ดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับเนี่ย รู้สึกว่าเหรียญนี้กรอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญนี้ครับ จะมีการสึกหรอเยอะพอสมควรนะครับท่านดูดีๆนะครับเนี่ยนี่ครับ รอยบุบรอยบี้ก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับท่านพูดง่ายๆก็คือผ่าน การใช้งานมาอย่างยับเยินนะครับในระบบหมุนเวียนนี่นะครับท่านดูสิครับยับเยินมากเลยครับ บุบบี้บี้เยอะพอสมควรครับสำหรับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับดูสิครับ จะดูใกล้หรือดูไกลค่าเท่ากันครับท่านเพราะว่ามันเห็นชัดเจนอยู่แล้วครับรอยบุบรอยบี้นะครับท่าน นี่ครับ เรามาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ครับก็ประเทศไทยครับ อักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2532ครับท่าน2532นี้นะครับ ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากแน่ๆนะครับสำหรับปีพศนี้ผลิตเยอะนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวราราม ราชวรารามครับตามลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาท อาราบิกนะครับ ที่ผมบอกว่า มีอะไรความแปลกแหวกแนว มันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับนี่ครับตรงนี้ครับเนี่ยท่านสังเกตดูดีครับ รอยแตกนี่ครับพูดง่ายๆคือเหรียญไส้แตกจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับไส้แตกครับด้านนี้นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแตกออกมาแล้วครับเนี่ย ส่วนด้านนี้จะนูนขึ้นมาครับ นี่ครับ ฝั่งด้าน10อาราบิกนี่ครับท่านแล้วมาดูด้านนี้ครับนี่ดูสิครับเห็นชัดเจนนะครับรอยแตกครับ แต่แหวกแนวว่างเลยครับเนี่ยดูใกล้ครับกล้องผมก็ไม่ชัดซะด้วยสิครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับรอยแตกเห็นชัดเจนนะครับนี่ครับ พูดง่ายๆคือเป็นเหรียญแบบไส้แตกนะครับท่าน ท่านคิดว่าท่านหาเจอได้ง่ายไหมไม่มีนะครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. 2532 นี้นะครับท่าน2532 นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตสูงมากเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่100ล้านเหรียญนะครับท่าน โอ้โห100ล้านเหรียญเนี่ย มันไม่ธรรมดานะครับเยอะมากๆเลยครับท่าน แต่ท่านคิดไหมว่า มันจะมีไหมที่จะเจอเหรียญแบบนี้ครับ100ล้านเหรียญเนี่ยส่วนมากนี่จะไม่เจอนะครับ มันจะเจออยู่ใน1ใน100หรือเปล่า สำหรับเหรียญหนึ่ง100เหรียญจะเจอ1เหรียญหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับท่านเท่าที่ นักสะสมเขาต้องการก็ต้องการเหรียญตลก เหรียญพระเศียรกลง หรือก็เหรียญไส้แตกไส้เลื่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านสำหรับนักสะสมทั้งหลายนะครับท่านรวมทั้งผมด้วยนะครับถ้าผมรับซื้อ แต่ถ้าผมมีอยู่อย่างนี้ ผมก็ไม่จำเป็นต้องรับซื้อครับก็มาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูได้เลยนะครับ โอ้ลืมบอกครับท่าน ราคาของเหรียญอยู่ที่เท่าไหร่เหรอครับถ้าเป็น แบบนี้นะครับท่าน ถ้าเป็นรอยแตกนี้แบบนี้ไส้แตกแบบนี้นะครับท่านถ้าเยอะกว่านี้ครับแต่ตกอยู่ที่ประมาณ800 บาท แต่ถ้าเหรียญนี้ตกอยู่ที่ประมาณ500ถึง600 บาทเท่านั้นเองครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ500ถึง600 บาทนะครับท่าน แต่ถ้าเยอะกว่านี้ครับ800ถึง1,000 บาทนี่สบายๆเลยนะครับ